สวัสดีครับ ผมผอ.หนุ่มนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับจะสรุปในเรื่องของการตรวจสอบความซ้ำซ้อน หรือความคล้ายคลึงของผลงานทางวิชาการนะครับที่เสนอขอมีวิทยาฐานะ หรือเลื่อนเป็นวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ และก็วิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษนะครับตามหนังสือของสำนักงานกคสที่สท 0206.3/ว17 ลงวันที่ 4 กรกฎาคม 2567 ก็คือว17/2567 นะครับ โดยสรุปแนวปฏิบัติการตรวจสอบความซ้ำซ้อน และการแก้ไขหลักเกณฑ์ และวิธีการตามว9/2564 ที่ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคม 2567 นะครับ อันดับแรกคือการปรับนี่นะครับก็คือต้องส่งผลงานทางวิชาการในรูปแบบของไฟล์ PDF ที่แปลงจากโปรแกรม Word นะฮะผลงานทางวิชาการที่ผู้ขอเสนอเนี่ยต้องเป็นผลงานในช่วงที่ดำรงตำแหน่ง และก็วิทยาฐานะที่ดำรงอยู่นะครับในช่วงระยะเวลาที่ย้อนหลัง 4 ปีหรือ 3 ปีก็แล้วแต่กรณีนะครับตามเงื่อนไขการลดระยะเวลาในการดำรงวิทยาฐานะของผู้ขอเลื่อนวิทยาฐานะ นับถึงวันที่ยื่นคำขอ และต้องไม่เป็นผลงานทางวิชาการที่ใช้เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาเพื่อรับปริญญา หรือประกาศนียบัตรใดๆนะครับหรือเป็นผลงานทางวิชาการนะครับที่เคยใช้เพื่อเลื่อนตำแหน่ง หรือเพื่อให้มีวิทยาฐานะ หรือเลื่อนวิทยาฐานะมาแล้วนะครับและต้องไม่มีความซ้ำซ้อนหรือความคล้ายคลึงกันกับผลงานทางวิชาการของผู้อื่น ตามที่กคสกำหนดนะฮะส่วนคำว่าเพิ่ม การเพิ่มก็คือการนำโปรแกรมมาใช้ในการตรวจสอบความซ้ำซ้อน หรือความคล้ายคลึงของผลงานทางวิชาการนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจสอบผลงานทางวิชาการ ในการประเมินวิทยาฐานะให้เกิดความรวดเร็วนะฮะชัดเจนและก็ถูกต้อง โดยกคสนะครับได้กำหนดแนวปฏิบัติการตรวจสอบความซ้ำซ้อน หรือความคล้ายคลึงของผลงานทางวิชาการเนี่ยนะครับตามว17/2567 โดยให้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 4 กรกฎาคม 2567 นะครับซึ่งสำนักงานกคสนะครับจะตรวจสอบความซ้ำซ้อน หรือความคล้ายคลึงของผลงานทางวิชาการ เฉพาะคำขอเลื่อนเป็นวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ และก็เชี่ยวชาญพิเศษนะครับที่มีการยื่นคำขอตั้งแต่วันที่ว17/2567 ใช้บังคับเป็นต้นไป รวมถึงคำขอที่ยื่นไว้ก่อนนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ส่งผลงานทางวิชาการให้กับคณะกรรมการประเมินนะฮะการกำหนดค่าความซ้ำซ้อนหรือความคล้ายคลึงกันกับผลงานทางวิชาการของผู้อื่นเนี่ยนะครับจะต้องไม่เกิน30%ซึ่งผลการตรวจสอบดังกล่าวเนี่ยมิได้เป็นการยืนยันว่าผลงานทางวิชาการนั้นไม่เข้าข่ายการคัดลอกหรือลอกเลียนผลงานทางวิชาการของตนเองหรือของผู้อื่น โดยคณะกรรมการประเมินจะเป็นผู้พิจารณารายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนการให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในตำแหน่งครูนะครับผู้มีผลงานในการสร้างและพัฒนานวัตกรรม เลื่อนเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ครูเชี่ยวชาญ และครูเชี่ยวชาญพิเศษ ตามหนังสือของสำนักงานกคศที่สท 0206.3/ว18นะครับลงวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 ก็คือว18/2567 นะครับโดยสรุปหลักเกณฑ์และวิธีการตามว18/2567 ที่ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 หลักเกณฑ์และวิธีการให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในตำแหน่งครูนะครับผู้มีผลงานในการสร้างและพัฒนานวัตกรรม เลื่อนเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ครูเชี่ยวชาญและครูเชี่ยวชาญพิเศษนะฮะคำว่าเพิ่มเติมนะครับในหมวด 7 หลักเกณฑ์และวิธีการให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครู ผู้มีผลงานในการสร้างและพัฒนานวัตกรรม เลื่อนเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ หมวด 8 หลักเกณฑ์และวิธีการให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในตำแหน่งครูนะครับผู้มีผลงานในการสร้างและพัฒนานวัตกรรม เลื่อนเป็นวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ และวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญพิเศษนะครับส่วนคำว่ากำหนดนิยามนะครับนวัตกรรมหมายความว่าสิ่งประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์ หรือกระบวนการที่ครูผู้สอนได้ใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของตนเอง โดยสร้างหรือพัฒนาขึ้นใหม่ เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ หรือพัฒนาให้เกิดผลลัพธ์ต่อผู้เรียนนะฮะโดยสามารถนำไปใช้งานจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นที่น่าเชื่อถือ หรือเป็นที่ยอมรับและเกิดประโยชน์ในการสร้างคุณค่าต่อการพัฒนาการศึกษา ชุมชน สังคม วัฒนธรรม หรือเศรษฐกิจนะครับคราวนี้เรามาดูคุณสมบัตินะครับคุณสมบัติของผู้ขอเลื่อนเป็นวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ วิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญ แล้วก็วิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญพิเศษเนี่ยนะครับต้องมีคุณสมบัตินับถึงวันที่ยื่นคำขอดังนี้นะครับอันดับแรกเลยก็คือจะต้องมีระยะเวลาในการดำรงตำแหน่งครู ก็คือชำนาญการชำนาญการพิเศษหรือเชี่ยวชาญนะครับมาแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่า 4 ปีติดต่อกัน ผลการประเมิน PA ย้อนหลัง 3 รอบ การประเมินผ่านเกณฑ์นะครับมีวินัยคุณธรรม จริยธรรม ย้อนหลัง 4 ปีนะฮะเป็นผู้ทรงสิทธิบัตรหรืออนุสิทธิบัตรหรือเป็นผู้ประดิษฐ์ หรือเป็นผู้ออกแบบผลิตภัณฑ์ หรือได้รับรางวัลการวิจัยแห่งชาตินะฮะประเภทสิ่งประดิษฐ์นะครับจากวช.ก็คือสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะฮะในช่วงย้อนหลังใน 5 ปี นับถึงวันที่ยื่นคำขอ และต้องเป็นผู้ดำเนินการหลัก และมีส่วนร่วมในการสร้างและพัฒนานวัตกรรมไม่น้อยกว่า40%นะครับนวัตกรรมนะครับต้องสอดคล้องกับรายวิชาหรือวิชา หรือสาขา หรือกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่เสนอขอรับการประเมินนะครับคราวนี้เรามาดูการประเมินนะครับการประเมินจะมีอยู่ด้วยกัน 3 ด้าน ด้านที่ 1 คือด้านทักษะในการออกแบบ สร้างและพัฒนานวัตกรรม โดยมี 2 ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ 1 ลักษณะและกระบวนการสร้างและพัฒนานวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ 2 ทักษะในการออกแบบและพัฒนานวัตกรรมของครูนะฮะด้านที่ 2 ด้านผลลัพธ์จากการสร้างและพัฒนานวัตกรรม มี 2 ตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดที่ 1 ประโยชน์และคุณค่าของนวัตกรรม ต่อการพัฒนาการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2 ประโยชน์และคุณค่าของนวัตกรรม ต่อชุมชน สังคม วัฒนธรรม หรือเศรษฐกิจนะครับ และด้านที่ 3 นะครับ ด้านผลงานทางวิชาการนะครับ อันนี้เฉพาะเชี่ยวชาญหรือว่าเชี่ยวชาญพิเศษนะฮะ หนึ่งก็คือคุณภาพของผลงานทางวิชาการ และ 2 ประโยชน์ของผลงานทางวิชาการนะครับ ส่วนหลักฐานในการพิจารณานะครับ มี 3 ด้านนะฮะ ด้านที่ 1 ด้านทักษะในการออกแบบสร้างและพัฒนานวัตกรรม ก็จะมีแผนงาน โครงการ กิจกรรม ไฟล์วิดีทัศน์จำนวน 2 ไฟล์นะครับ หนึ่งก็คือวิดีทัศน์ที่เห็นถึงสภาพปัญหาที่มาหรือว่าแรงบันดาลใจนะครับ แล้วก็ 2 วิดีทัศน์ที่แสดงให้เห็นการนำนวัตกรรมไปใช้ในการจัดการเรียนรู้หรือการพัฒนาผู้เรียนนะฮะ ด้านที่ 2 นะครับ ด้านผลลัพธ์จากการสร้างและพัฒนานวัตกรรม โดยใช้ไฟล์ดิจิทัลที่แสดงผลที่เกิดกับผู้เรียน จากการนำนวัตกรรมเนี่ยไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ และให้เกิดประโยชน์ในการสร้างคุณค่าต่อการพัฒนาการศึกษา ชุมชน สังคม วัฒนธรรม หรือว่าเศรษฐกิจนะครับ ส่วนด้านที่ 3 คือด้านผลงานทางวิชาการนะฮะ ส่วนเกณฑ์การตัดสินครับ ด้านที่ 1 และด้านที่ 2 ต้องได้คะแนนจากกรรมการเนี่ยนะครับไม่น้อยกว่า 2 ใน 3 คนนะฮะครูชำนาญการพิเศษเนี่ยต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่าร้อยละ 70 ครูเชี่ยวชาญต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่าร้อยละ 75 ครูเชี่ยวชาญพิเศษต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่าร้อยละ 80 นะครับ ส่วนด้านที่ 3 ครูเชี่ยวชาญนะครับต้องได้คะแนนจากกรรมการแต่ละคนเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยละ 75 แล้วก็ครูเชี่ยวชาญพิเศษเนี่ยต้องได้คะแนนจากกรรมการแต่ละคนเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยละ 80 นะครับ นี่คือสรุปการตรวจสอบความซ้ำซ้อนหรือความคล้ายคลึงของผลงานทางวิชาการนะครับ ที่เสนอขอมีวิทยาฐานะหรือเลื่อนเป็นวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ และวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษ ตามหนังสือของสำนักงานกคศที่สท 0206.3/ว17 ลงวันที่ 4 กรกฎาคม 2567 นะครับ หรือว่าว17/2567 นั่นเองนะครับ